ก็ ในรอบสองปีนะครับ ที่เอารถมาล้างที่ปั๊มนะครับแต่ส่วนมากก็ ล้างเองนะครับส่วนมากก็ล้างเองวันนี้ผมเอารถมาเติมแก๊ส แถวรามอินทรานะครับก็เลย ขี้เกียจล้างด้วยล่ะมาเหนื่อยๆนะครับก็เลยต้องลองมาล้างดูนะครับปั๊มนี้นะครับ ก็จะล้างสีดูดฝุ่นธรรมดานั่นแหละนะครับ แถวรามอินทราเติมแก๊สด้วยนะครับ
กราบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศด้วยนะครับ อ่าสวัสดีตอนสายๆนิดนึงนะครับ วันนี้ก็อ่าเป็นวันหยุดนะครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับก็จะมาเสื้อผ้าแปลกๆหน่อยนะท่านขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้แท็กซี่ไทยนะครับถ้าท่านจำจำได้ดูคลิปที่ ไปจันทบุรีนะครับไปกลับนะไปกลับคลิปนั้นนะครับ สี่พันสามร้อยนะครับที่จริงราคามัน rate อยู่ สามพันแปดร้อย นะครับน้องให้ทิปมานะครับ ห้าร้อยนะครับ ก็ส่งน้องเสร็จวันนั้นไม่ได้ทำคลิปขากลับให้ดูนะครับ จบงานวันนั้นนะถึงห้องห้าทุ่มนะครับ แล้วทีนี้ว่าโอ้ไปรอน้องเขาเนี่ยช่วงช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเนี่ย มัน มันร้อนนะครับมันเหนียวด้วยแหละนะครับก็เลย ใส่เสื้อยืดซะเลยนะครับขอใส่เสื้อยืดเลยนะครับมารับน้องเขานัดกันเหมือนเดิมนะครับแปดโมงเช้านะครับแปดโมงเช้านะครับก็คือแปดโมงเช้า แล้วก็กลับกลับหนึ่งทุ่มนะครับแน่นอนครับวันนี้เนี่ย ผมต้องขับรถยี่สิบชั่วโมงอีกแล้วนะครับขับรถยี่สิบชั่วโมงอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นไปนี่แปดโมงนะครับถึงนู่นก็จะประมาณเก้าโมงกว่าถึงสิบโมงนี่แหละนะครับเก้าโมงกว่านะครับขับรถไม่รีบนะครับแต่ขากลับเนี่ยโอ้ ขนาดมาถึงตั้งสี่ทุ่มครึ่งนะครับวิ่งรถประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะมอเตอร์เวย์นะครับ <laughs> ถ้าไม่งั้นก็โอ้ถึงห้าทุ่มนะนะครับถึงห้องก็ห้าห้าทุ่มนะครับพอดีผมห้าทุ่มนิดๆนะครับ ฉะนั้นแล้วมันเลยเสื้อผ้าเนี่ยมันเลยเหนียวนะครับกางเกงก็จะเป็นขาครึ่งนะครับ <laughs> นะครับ เมื่อเช้านะครับออกรถมาตีสี่นะครับจนถึงเจ็ดโมงเนี่ย นะครับผมได้เงินตั้งแปดร้อยบาทนะแปดร้อยบาทเลยแหละนะครับแปดร้อยบาทนะครับเที่ยวแรกก็รับสายเมานะครับแถวหน้าบ้านนั่นแหละไปส่งบางใหญ่เที่ยวนั้นได้ทิปแปดสิบบาทนะครับ <laughs> ผัวให้ทิปเมียไม่ให้ทิปนะครับ ผัวเมานะครับพอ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 จะลงรถนะครับผมก็เลยเอา อ่านึกในใจว่าอดขำอยู่หรอกนะครับขำขำขำแฟนเขานั่นแหละนะครับ เขาถามผมว่าพี่เป็นตำรวจไหมนะครับผมก็บอกว่าไม่ใช่ทำไมพี่มารับจ็อบเหรอพี่อย่ามาเกาหกผมนะครับ <laughs> ผมเป็นคนลาว <laughs> คนลาวไม่เป็นไรคนลาวก็มีบัตรผมบอกผมไม่ใช่ตำรวจหรอกผมบอกผมก็เป็นคนขับแท็กซี่หาเช้ากินดึกนี่แหละผมก็เลยบอกงี้นะครับ พอลงรถได้ให้ทิปมิเตอร์ขึ้นร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมก็บอกว่าร้อยยี่สิบบาท ให้มาสองร้อยนะครับ แฟนบอกโอ้โหให้ทิปตั้งแปดสิบบาทเลยเหรอขึ้นห้องไปเนี่ยถ้าไม่ให้ทิปนี่ระวังนะนอนหน้าห้องนะบอก <laughs> ไอเราก็อดขำอยู่นะครับแฟนก็แซวนะครับไปเที่ยวกับแฟนมานะครับก็ไล่จากนู่นมาแล้วตอกแตกตอกแตกงานแอปไม่ได้รับนะ ก็รับลุกขึ้นลงขึ้นลงเดินขับไปอย่างนี้แหละขึ้นลงขึ้นลงไปนะครับ ก็ ได้เงินแปดร้อยบาทวิ่งรถไปแค่ร้อยยี่สิบกิโลเองนะครับ ร้อยยี่สิบกิโลนะครับถือว่าติดเที่ยวถ้าเป็นครั้งก่อนไปรับน้องเขานะก่อนจะถึงแปดโมงนะครับ ถ้าถ้าท่านได้ดูคลิปวิ่งรถร้อยกิโลได้เงินสองร้อยบาทเองนะครับสองร้อยกว่าบาทเองนะครับ แต่วันนี้ติดเที่ยวนะครับแล้วก็ นั่นแหละครับ ก่อนเราจะไปรับเขาแล้วก็วิ่งต๊อกแต๊กของเรานะครับเห็นไหมล่ะได้เงินแล้วแปดร้อย คือราคานี่ยังไม่นิ่งอีกนะครับเพราะว่าผมจะสรุปราคาให้ให้ท่านท่านได้ฟังเลยนะว่า เอ่อส่งเขา เขาเสร็จเลยนะครับเขาจะให้เงินเท่าไหร่เพราะว่าเที่ยวก่อนนี้เขาก็ให้ทิปนะครับผมเลยผมยังเลยไม่กล้าการันตีว่า เราจะได้เงินเท่าไหร่วันนี้นะครับแล้วก็หักค่าแก๊สเท่าไหร่แต่แก๊สนี่เติมแล้วนะครับ อัดอัดแก๊สไปแปดร้อย แปดร้อยแปดสิบบาทนะครับโอ้ แปดร้อยแปดสิบบาทนะครับก็คือเมื่อวานไม่ได้เติมนะครับอัดจากนี่ปุ๊บก็คือ จะวิ่ง จะวิ่งไปกลับโดยที่ไม่ต้องเติมเลยนะครับคือครั้งก่อนที่ที่วิ่งอ่ะกลับมาส่งน้องเขาแก๊สมันจะไปหมดอยู่แถว แถวเอ่อแถวมอเตอร์เวย์นะครับมามามาครั้งก่อนนี่แก๊สหมดนะหมดอยู่มอเตอร์เวย์เล่นน้ำมันนะครับทำทำไมมันหมดเพราะว่าผมก็ วิ่งก่อนมารับน้องเขาแล้วร้อยกว่ากิโลนะครับแล้วจันทบุรีมันไปกลับมันก็ห้าร้อยกว่านะครับรถคันนี้ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้ววิ่งเนี่ยต่างจังหวัดมันได้ห้าห้าร้อยกว่ากิโลนะครับเกือบหกร้อยนะครับเกือบหกร้อยกิโลนะครับถ้าไล่ไล่เรื่อยๆบางทีก็เจ็ดร้อยแล้วแต่แรงดันของเขาเหมือนกันนะครับมันก็เลยหมดพอหมดปุ๊บเราวิ่งน้ำมันอย่างเงี้ย มันก็มันก็มันมันมันก็ขาดมันก็เสียเรานะครับเพราะทีนี้เรารู้แล้วว่าอ่าเราวิ่งไปกลับนี่มันห้าร้อยกว่ากิโลแก๊สเราหมดเนี่ยเราไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วทีนี้เราก็มาอัดแก๊สตรงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้เติมก็วิ่งมาได้แปดร้อยนั่นแหละก็ได้ค่าแก๊สก็เอาขากลับเที่ยวนั้นก็น่าจะถ้ากลับมาอีกก็น่าจะเติมประมาณ ห้าหกร้อยนั่นแหละนะครับวันนั้นวันนี้นะครับน่าจะค่ำนะท่านนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงท้ายคลิปด้วยว่าเรา น้องเขาจะให้ทิปเท่าไหร่นะครับ ไปไปส่งยังไง ตอนไปรับเนี่ยไปรับเขาอำเภอมะขามนะแต่ตอนไปส่งไปส่งที่จันทบุรีนะครับ แต่วันนี้น่าจะไปส่งถึงที่แหละเพราะว่า ดูน้องเขาแล้ววันไป รถวันไปรับวันวันออกมานะมันไม่มีรถออกมานะครับ แต่ตอนไปส่งเนี่ยก็คือให้ไปส่งอย่าไปส่งน้องเขานะครับไม่ต้องเอารถอะไรมาส่งหรอกนะครับมันนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะคลิปก่อนคลิปคลิปคลิปก่อนก็จะเป็นจันทบุรีคลิปนี้ก็จะเป็นจันทบุรีและส่วนมากที่เป็นจันทร์มากเลยนะครับผมยังเคยพูดว่าเออเราจะเป็นลูกเขยเมืองจันทร์หรือเปล่านะครับ <laughs> มันก็ไม่แน่เนาะคนจันทบุรีเนี่ยน้ำใจดีนะครับข้าวยังไม่กินนะยังไม่กินนะครับจะไปกินแถวนู้นแหละ คิดไว้แล้วว่าจะกินข้าวกับ ไก่ย่างวิเชียรเห็นร้านหนึ่งนะครับไก่ย่างวิเชียรแล้วก็ตำถั่วน่าจะโอเคกว่านะ ทำยังไงล่ะท่านก็ทั้งวันอีกนะครับวันนี้ เจ็ดแปดเก้าโมงสิบโมงทุ่มหนึ่งออกจากโน่นนะครับนะเพื่อเงินนะท่านนะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ท่านได้ฟังกันช่วงนั่นแหละช่วงดึกเลยแหละนะครับคลิปก็น่าจะเป็นโหลดเป็นวันนู้นละพรุ่งนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ เปิดเลยครับสวัสดีครับ โอ้นึกว่าเดินมาข้างหน้านู่น <laughs> มองแต่ข้างหน้า <laughs> ที่มาข้างหลัง <laughs> โอ้ พี่ก็มองแต่หน้าเซเว่นอยู่เคยมาส่งน้องวันนั้นเซเว่นมาข้างหลังด้วยเหรอวันนี้
บ้านอยู่ในซอย
โอ้ เราก็มองแต่ข้างหลัง กลับเวลาเดิมเนาะ ยังไงโทรมาเด้อ พี่ก็จะอยู่แถวนี้แหละหาที่หลบแดดหลบ หลบ ร้อน ครับ โอ้ยให้ติมอีกแล้ว <laughs> ให้ติมอีกแล้ว
ครับ
ครับ เดี๋ยวพี่หากินข้าวแล้วแถวนี้แหละ อ๋อ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับเดี๋ยวจอดหน้าร้านเขาเดี๋ยวก็จะหาว่า ร้อน เครื่องรถอีกนะครับส่งน้องก็เสร็จนะครับอำเภอท่ามะขามเลยเลยเนี่ยนะครับเข้าอำเภอท่ามะขามนะครับ แล้วก็รอกลับนะครับโอ้ยรถติดท่านนั่นแหละตามที่เห็นภาพนั่นแหละท่าน รถติดรถติดนะครับติด ติดมอเตอร์เวย์รถจอดเสียบ้างรถชนกันบ้าง เลี้ยวซ้ายออกมาจันทบุรีติดทั้งเส้นนะครับจนมาถึงจันทบุรีไม่รู้ติดอะไรโอ้ยตายตายตายออกจากนู่นมาแปดโมงมาถึงนี่เที่ยงเที่ยงครึ่งนะครับ สี่ชั่วโมงกว่า มาครั้งก่อนนี่แค่สามชั่วโมงกว่าเองนะครับโอ้ติดนี้ข้าวยังไม่ได้กินข้าวนะเนี่ยนะครับ เอาน้องเขาจ่ายเงินก่อนนะครับ เมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าคงคงจะได้อีกอยู่หรอกนะครับ เพราะว่ามัดจำด้วยอะไรด้วยก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาไล่กันว่าเท่าไหร่นะครับ คงจะได้ทิปอีกกี่หรอกนะครับ ผมจะหาที่กินข้าวก่อน เดี๋ยวมาดูตอน อ่าส่งน้องเขาเสร็จแล้วกันนะครับ กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็จะหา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 ที่จอดนะครับ เพราะว่า ยังไม่มีที่จอดที่กินข้าวนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็รอนะครับ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ มาส่งน้องเขาถึงนี่ประมาณเที่ยงครึ่งนั่นแหละ ที่พูดให้ฟังนะครับ ก็ไม่ดับนะครับ <laughs> ดับไม่ได้นะครับ ร้อนนะครับ ปั่นนอนเลยนะครับ นอนรอเลยนะครับ <laughs> ไม่ไหวครับ ลอง ลองลองเปิดกระจกแล้วนะครับ มันร้อนมากนะครับ ร้อนเหนียวเหนียวนะครับ ปั่นแนวนอนเลยนะครับสตาร์ทรถนอนเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเราไปรับน้องเขานะครับ
อ่านัดกันทุ่มหนึ่งนะครับ ผมแวะเซเว่นก่อนนะครับ ผมว่าผมจะ เอ่อต้องหาซื้อเครื่องดื่มก่อน เพราะว่ากลัวกลัวง่วงนะครับ เพราะว่านอนในรถก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกครับ นอนได้งีบเดียวนะครับ แถวนี้นี่เป็นอำเภอท่าอำเภอมะขามนะท่านนะอำเภอมะขามนะครับ จันทบุรีนะครับ อันตรงไหนที่ไม่เคยมาก็ได้มาแล้วแหละนะครับ <laughs> นี่แหละเซเว่นนี่แหละมีที่จอดไหมเนี่ย เซเว่นไม่มีก็เข้า ซี เจ นะครับ น่าจะมีมีอยู่ครับ จอดนี่แหละ ได้เนาะ ไม่มีเจ้าที่นะ <laughs> เจอกันอยู่นะ น้องก็โทรหาเมื่อกี้เพื่อนไปเจอกันอยู่หน้าเซเว่นพอดีนะครับ <laughs> น้องเขาเดินออกมานะครับ ผมก็ได้ซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ ลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ดแล้วก็ หมกไข่ปลาแล้วก็ ข้าวเหนียวนะครับ ก็คือเข้าบ้านเนี่ยมันดึกแน่นอนนะครับ อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินแล้วนะครับ ก็เลยจะซื้อไปตุนไว้นะครับ อาหารอีสานนะครับ แถวจันทบุรีนึกว่าหากินยากก็มีอยู่นะ ถ้าจันทบุรีเนี่ยมันจะ ตะวันออกเนี่ยมันจะดันๆออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเนี่ยนะถอยออกไปทางสระแก้วเนี่ย ออกไปได้หมดนะครับ จันทบุรีออกไปทางเนี่ยนะครับ นะ สวัสดีครับโชคดีเด้อ เรียบร้อยครับ <laughs> ส่งน้องก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอ่ออ่ะเรามาคุยกันนะครับ ผมส่งผู้โดยสารท่านนี้นะครับ จะเป็นลูกค้าเก่านั่นแหละท่านนะครับ แต่เที่ยวนี้ น้องเขาให้มาสี่พันนะ แต่ราคาจริงๆอ่ะมันก็ เอ่อ
ที่ที่ขอน้องเข้าไปครั้งก่อนที่สามพันแปดน้องให้มาสี่พันสามใช่ไหมล่ะครั้งนี้ลดไปสามร้อยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เราก็คิดซะว่าเป็นลูกค้าประจำของเรานะครับเขาก็อาจจะเรียกใช้เราอีกในวันหน้านะครับ ถ้า ถ้าให้มองว่าเราขับรถเช่าเนี่ย ถ้าเราไปแบบเนี้ย ถ้าไปกลับเลยนะไม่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 ต้องรอ ไม่รอไม่นานเนี่ยมันก็มันก็คุ้มนะครับแต่ถ้าเรารอเขาแบบว่าแบบของผมเนี่ยสไตล์ของผมเนี่ยถ้าเราขับคนเดียวเนี่ยเราไม่ซีเรียสเนี่ย มันก็ได้นะครับแต่ถ้ารอ เอ่อแบบเราขับรถเช่าไปอย่างเงี้ยแล้วควงรถเขานะครับ แต่ว่าเวลารอเนี่ยมันนานเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะท่านนะท่านต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่า เรารับส่งผู้โดยสารยังไงอย่างผมสไตล์ผมขับคนเดียวอย่างเงี้ย อ่ะ อย่าง เมื่อเช้าผมก็ได้แล้วแปดร้อยอย่างเงี้ย ผมก็มาได้อีกสี่พันนะครับ สี่พันก็เป็นสี่พันแปดนะครับค่าแก๊สก็ตีไปซะ เอ่อ พันหนึ่งนะครับแก๊สสี่ร้อยพันหนึ่งเหลือสองร้อยก็คือจะเป็นค่าทางด่วนไปกลับร้อยหกสิบบาทนะครับกินจิปาถะก็นั่นแหละครับก็ได้ สามพันนะครับเอาง่ายๆนะครับก็เหลือสามพันนั่นแหละนะครับ ก็คือออกจากท่านนี้นะครับพอดีเพื่อนนะครับเพื่อนสมัยเรียนนู่น สมัยเรียนเกษตรนู่นนะครับ <laughs> ได้แชทมาหานะครับได้แชทมาหาว่า ได้นั่งรถนั่งรถไฟมามาลงสถานีรถไฟบางซื่อนะครับ ก็คือเขาก็อาจจะไม่รู้แหละเขาไม่ใช่เจ้าถิ่นนะเขาไม่ได้เข้ากรุงเทพ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเกษตรด้วยกันนู่นแหละครับแต่ยี่สิบกว่าปีนะครับ เอ่อ ยี่สิบกว่าปี ท่านมองเห็นผมเปล่าเนี่ยพูดก็ลืมเปิดไฟคุยกับท่านนะท่านนะโอ้ นะครับ ผมก็จะได้ไปรับเขานะครับรถไฟลงนี่สี่ทุ่มครึ่งนะครับผมก็จะตีรถเปล่าไปรับเพื่อนผมอีกนะครับ คือเขาจะมาหาหมอนะครับเขาก็อยากใช้บริการเรานั่นแหละนะครับเขาก็อยากพบเราด้วยนั่นแหละนะครับเรื่องเงินเรื่องค่ารถนะผมไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะครับ คือ อย่างน้อยๆนะเขาก็ คิดถึงเรานะครับคิดถึงเราเขาก็รู้ว่าเราขับแท็กซี่เขาก็คง อยากใช้บริการเราด้วยนะครับจากนั้นเราก็ได้ไปรับเพื่อนที่บางซื่อ ไปส่งที่โรงพยาบาลเอ่อ ชลประทานนะท่านโรงพยาบาลชลประทานก็ไม่ไกลจากบ้านหรอกนะครับแต่เราวิ่งรถเปล่ารถรถเปล่าจากเนี่ยไปเนี่ยมันไกลนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จะเป็น ต่างจังหวัดแล้วนะครับหมดแล้วนะอ่าท่านใดท่านผู้โดยสารท่านใดที่จะ เรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับก็ขอให้มาจอง ผมไว้นะครับเหมือนน้องท่านนี้ก็ เรียกใช้สองรอบแล้วนะครับจองไว้เป็นอาทิตย์เลยแหละนะครับก็ถือว่าถูกนะครับ ก็คลิปนี้ถ้า มีเนื้อหาสาระหรืออะไรไม่ดูแล้วไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนะท่านนะก็พี่ๆน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับผมก็จะได้ มีกำลังใจนะครับสรรหาเอา คอนเทนต์ใหม่ๆแปลกๆมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับบางบางคอนเทนต์มันก็อาจจะต่างจังหวัดอย่างนี้แหละท่านเพราะว่าน้อยมากนะครับต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่มีงานต่างจังหวัดผมก็จะเอาคอนเทนต์ ในกรุงเทพกรุงไทยนะครับ บอกเล่า กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับบอกกล่าว แนะนำต่างๆนะครับการขับแท็กซี่นะครับมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าขับรถอยู่แล้วก็ ง่วงนอนแล้วแหละนะครับก็ได้นั่นแหละกับข้าวนะครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ